ที่เป็นหลอดๆตามโต๊ะอะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เพิ่งจะเข้าใจเหรอ
ครับผมเห็นแผ่นหลังด้านหลังก็สวยงามมากเลยอ่ะผิวนี่เนียนกิ๊ก
ธรรมดาค่ะธรรมดา
น้องชื่อ อะไรครับ
ชื่อว่าดำดงค่ะ
อ๋อน้องดำดง
Yes sir
อ๋อที่ไหนครับ
อ่ะ ไม่ใช่ Yes sir แปลว่าใช่แล้ว
อ๋อ จะเป็นการรังเกียจไหมครับถ้าหาก
รังเกียจมากค่ะ
ยังไม่ได้พูดแหละให้ผมพูดสักนิดหนึ่ง
อย่ามาแตะอย่ามาต้องอย่ามาโดนค่ะ
เพราะผู้ชายอย่างผมอ่ะบอกได้เลยใครก็รู้จักผมดีผมเสือผู้หญิงเก่า
โอ้จริงเหรอ
ครับผม
คุณเสือผู้หญิงเหรอ
ครับ
และจะไว้ใจได้ไหมเนี่ย
ไว้ใจได้สิครับขอผมจับมือคุณหน่อยได้ไหมครับ
นิดเดียวนะแค่จับอย่างเดียว
ครับผมจับครับ อุ้ย จับมือครับเอาขาหน้ามาทำไมอ่ะ
ขาหน้านะคนไม่ใช่หมา
หมานะไม่ใช่คน
เออ คนนะไม่ใช่หมาถูกแล้ว
เอาเหรอ ขอนิดนะครับ
ค่ะ
อุ้ยมือนิ่มมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ คุณดำดงครับ
ครับ
คือทำไมจับมือคุณแล้วผมคันครับ
โอ้ยถ้าเกิดผมคันนะต้องถอนออกนะไม่งั้นคายตายเลย
คื
ถ้ามีผมคันมัน
อกูเนี่ย พอจับตัวมึงปุ๊บแล้วกูคัน